วันที่ 30 ตุลาคมเป็นวันอาทิตย์นะครับ 2554 เราอยู่บนถนน บรมราชชนนีนะครับเดี๋ยวมันจะมีทางที่มัน ไปเชื่อมกาญจนาภิเษกเดี๋ยวกำลังจะไปรับ ป้าเล็กนะครับป้าของแปม ที่หมู่บ้านชวนชื่นเมื่อคืนเรามาแล้วไม่สามารถ วันนี้จะทดลองอีกทีหนึ่งนะครับว่าไปได้ไหมนะครับ
ลงสะพานมาก็เจอน้ำเลย
เร็วมากเมื่อวานนี้ยัง HR เลยนะครับ
เมื่อวานตรงนี้ยังแห้ง
เฮ้ยไนกี้ใคร
เรียบร้อย เมื่อคืนตรงนี้ยังแห้งอยู่เลยนะคะ นู่นเอารถขึ้นไปอยู่บนสะพานลอย ยกขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย รถคนเห็นแก่ตัว
อยู่หน้าบ้านครูแปมนะครับตรงชวนชื่น ชวนชื่นพาร์ควิวสุดๆไปแล้วนะครับ เมื่อวานยังตรงนี้ยังแห้งนะครับก็ไม่ไหวแล้วน้ำกับเด็กๆก็ยัง สนุก เหมือนเดิมนะครับ โอ้ คืนเดียวเองไม่น่าเชื่อนะครับ นยครับนารถนาวิกโยธินนะครับ ของกองทัพเรือมาช่วยแล้ว ก็ จะไปรับคนในหมู่บ้านชวนชื่นปาร์ควิวนะครับ ทุกคนต้องออกมาให้หมดนะครับเพราะว่ามันอันตรายมาก ทหารน่ารักมาก ช่วยเหลือนะครับ เนี่ยสุดยอดครับ ทำจากถัง200 ลิตร เอามาเชื่อมติดกันแล้วก็ ถังพลาสติกนะครับ ปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ